สวัสดีครับ วันนี้น้องเกดจะมาซื้อขนม ที่เซเว่นครับ แม่ให้งบหนึ่งร้อยบาทครับ หนูกับน้องคนละยี่สิบ หนูจะซื้ออะไรไปดูกันเลยครับ รอเติมน้ำมันก่อนนะครับ อันนี้น้องหนูชื่อว่าน้องก้องนะครับ ก้อง หันหน้ามาดิ เปิดประตูเดี๋ยวพี่เปิดให้ ตอนนี้นะครับกำลังออกมาแล้วนะครับ น้องก้องออกมาแล้ว
อ่ะมีเจ็ดค่ะ
ไป
สามร้อยค่ะ
ไปกันเถอะก้อง รอก่อน จะข้ามถนนก่อนนะครับ รอก่อน ไปด้านนี้ ทางนี้ กล้องมาเร็ว ตอนนี้นะครับกำลังไป ซื้อขนมแล้วนะครับ
หนูว่า
ชึบ ชิบ ยึบ โอเค
ไปถึง
ไป กล้องไปซื้อขนมก่อน กล้องจะซื้ออะไรครับ ไปเร็ว
มาเลือกกันก่อน
โอเค
ว่าจะอันนี้
ยี่สิบห้าบาทแม่ให้งบยี่สิบคนละยี่สิบ ไป ไปเร็ว
ไอ้คะหนูต้องขนม
กล้อง งั้นพี่ไปซื้อขนมก่อนนะ ตอนนี้นะครับกำลัง เลือกขนมครับ โอ้
จะขนมพี่หนอนดีป่ะ เดี๋ยวครับ
อันนี้ พี่หนอนยี่สิบ ถ้าเกิดจะเอาพี่หนอนต้องเอาอันนี้ไปคืนนะ ตอนนี้นะครับกำลัง น้องกำลังเลือกขนมอยู่
เฮ้ยอันนี้ไม่เอาดีป่ะ ไม่เอา
ตอนนี้นะครับผมกำลังเลือกขนมอยู่นะครับ
ไม่
ขนมเยอะมากเลย เลือกไม่ถูก ผมจะเลือกเป็น อันนี้นะครับ ช็อกโกแลต แต่กล้องซื้อหาซื้อ เดี๋ยว จะเอา อย่างอื่นดีกว่า นี่ช็อกโกแลตชิพ อันนี้ดีค่ะสิบห้า น้องกล้องเหลืออีกห้าบาทนะ ไปไปหาอีกห้าบาท ซื้ออะไรดีนะ น้องกล้องจะเอาอะไรอีกไหมครับ
หนูไม่หนูไม่เอาอีก
โอเค เดี๋ยวรอจ่ายเงินก่อนนะครับ
อันนี้แปดร้อย
กล้อง แต่ตรงนี้แหละ ตอนนี้นะครับกำลังจ่ายเงินอยู่นะครับ
สวัสดีจ้า ของหนูมีอะไรบ้างครับ มีอันนี้นะครับ แล้วก็มีอันนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
มีเอา member ไหมครับ
ไม่มีครับ
เดี๋ยวเราตังค์ทอนด้วยนะ
สี่สิบบาทสี่สิบบาท อ่ะกล้องนี่ไงขนมกล้อง แต่พี่เอาขนมใส่ตรงนี้ อ่ะกล้องถือไว้ถือ
แล้วหนูเป็นไหม
รอก่อนนะครับกำลังคิดตังอยู่
อันนี้ครับ อันอันนี้เอาเก็บไว้ด้วยนะครับ ใบสีขาว มาพี่ใส่ในกระเป๋าให้ไหมเดี๋ยวหายนะ พี่ใส่ในกระเป๋าให้ครับ ดูสิ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ใบนี้ด้วยครับ ใบนี้ด้วยเอาใส่นะครับ โอเค
ไปกันเถอะกล้องไป
ไปกันเถอะ
ตอนนี้นะครับ กำลังขึ้นรถนะครับ เสียงจะดังรบกวนนิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับ
มาครับ
ครับ อ่ะลูกนะ
ตอนนี้นะครับกำลังขึ้นรถแล
อ้าวไหนไอติม้
ว
ถ้าได้ไหมไอติมอ่ะลูกมันคืออะไรอะคะ
อันคือไอติม
สวัสดีครับก่อนเร็วน้องกล้อง
เขาบอกว่าไอติม
สวัสดีครับหน่อย
ไอติม กินแล้วปากก็เย็น